จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราเรียนเรื่องนะครับดนตรีไทยนะครับ4ภาคนะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับ ภาคเหนือนะครับ ภาคกลาง ภาคใต้นะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ วันนี้นะครับคุณครูมีกิจกรรมจะให้นักเรียนนะครับทำกันก็คือกิจกรรมเบนเบรกครับก็คือพัฒนาสมองนะครับ ก่อนเรียนนะครับ ก็จะมีเกมเศรษฐีนะครับ4ภาคให้นักเรียนได้เล่นกันนะครับ โดยจะมีเครื่องดนตรีไทยนะครับ ในแต่ละภาคนะครับ เรานะครับเดี๋ยวมันจะมาดูนะวิธีการเล่นอย่างนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นง่ายๆครับ จะให้นักเรียนนะครับ แบ่งกลุ่มนะครับ3 ถึง 4 คนนะครับ โดยนะครับใน1กลุ่มนะครับ จะต้องมี1คนนะครับ เป็นธนาคารนะครับ คอยแจกธนบัตรนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ที่มาเล่นและอีก3คนนะครับ เป็นผู้เล่นนะครับ โดยนะครับจะมีตัวผู้เล่นให้เลือกนะครับ วิธีการเล่นก็ง่าย ๆครับ วิธีการเล่นนะครับก็คือให้ธนาคารนะครับ แจกธนบัตรใบละ100 บาทนะครับ ให้ผู้เล่นจำนวน1ใบนะครับธนบัตรใบละ20 บาทนะครับจำนวน4ใบ ธนบัตรใบละ10 บาทจำนวน4ใบ และก็ใบธนบัตรใบละ5 บาทนะครับจำนวน5ใบนะครับ โดยนะครับวิธีการเล่นนะครับก็ง่ายๆเลยครับ เราจะมีลูกเต๋านะครับ1ลูกนะครับ โดยในครั้งแรกนะครับจะเป็นการทอยกันครับว่าใครนะครับจะได้เป็นผู้เริ่มเล่นก่อนนะครับ คนที่ได้ ผลลูกเต๋ามากที่สุดนะครับ ก็จะได้เป็นผู้เล่นก่อนนะครับ เมื่อเราได้ผู้เล่นก่อนนะครับ เราก็จะเริ่มทายลูกเต๋านะครับ เราก็จะเริ่มเดินจากจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ทอยว่าเราได้เดินได้กี่ช่องนะครับ เดินไปที่ช่องไหนนะครับ ถ้านักเรียนตอบคำถามได้นะครับ นักเรียนจะได้คะแนนตามช่องที่มีอยู่เลยนะครับ มีแต่นะครับ ถ้านักเรียนคนไหนนะครับทอยไปแล้วนะครับ ตอบคำถามไม่ได้นะครับ คะแนนนะครับก็จะโดนติดลบ หรือถ้ามีคะแนนอยู่ก็จะโดนหักคะแนน หรือถ้ามีคะแนนเป็นศูนย์ก็จะติดลบ และนักเรียนต้องไปตอบในข้อถัดไปให้ได้นะครับ วิธีการเล่นนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ เมื่อนักเรียนเดินครบหนึ่งรอบนะครับ เดินครบหนึ่งรอบก็จะได้เงินเพิ่มจากธนาคารนะครับ คนละ100 บาทต่อรอบนะครับ โดยนะครับจะมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีล็อกก็คือหยิบสมบัติครับ ก็จะมีบัตรให้จับครับ เป็นคำถามเพิ่มเติมที่จะได้คะแนนนะครับ หรือล็อกนะครับบัตรเสี่ยงดวงนะครับ ก็จะได้ มีคำถามเหมือนกันว่าใครจะได้ข้อไหนกี่คะแนนนะครับ วิธีการเล่นนะครับ เวลาเล่นเสร็จแล้วนะครับกำหนดเล่นนะครับ ประมาณ3รอบนะครับ ผู้เล่นคนไหนนะครับ ได้คะแนนนะครับมากที่สุดนะครับ มากที่สุดรวมแล้วตอบคำถามได้มากที่สุดนะครับ ผู้เล่นคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ แล้วก็คนที่ได้คะแนนนะครับ มากที่สุดนะครับ ก็จะได้รับรางวัลพิเศษจากคุณครูขอบคุณครับ